สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ วันนี้นำวัตถุมงคลมาให้ทุกๆท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง สิงห์บุรีครับ จากภาพที่ท่านเห็นนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ ระบุว่าหลวงพ่อแพนะครับ 91 นะครับ น่าจะเป็นอายุ 91 ปีนะครับ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีครับ มาดูข้างในกล่องกันนะฮะว่าองค์พระลักษณะเป็นอย่างไรครับ องค์นี้นะครับเป็นลักษณะของเหรียญนั่งพานหลวงพ่อแพนะครับ ระบุใต้ฐานนะครับว่าแพบารมี 91 นะครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะฮะเป็นกระไหลทองนะครับ มาดูด้านองค์ด้านข้างนะองค์พระนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นยันของท่านนะฮะปกตินะครับ แล้วก็ระบุว่าหลวงพ่อแพนะฮะวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ระบุปีนะฮะ2537 ครับนะครับ นี่คือเหรียญนั่งพานนะครับ หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทองนะครับ สิงห์บุรีรุ่นแพบารมี 91 ครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ